สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมู่เทแล้วขับรถเองค่ะพี่น้อง บอกว่าสิพาหมู่แอ๋มไปเที่ยว บอกเข้าว่าขึ้นรถมาเลยสิพาไปว่าสั่น
ไปไหน
ไปพระธาตุพนมกัน
ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปวัดพระธาตุพนมนะคะ เราก็ต้องมาลองท้องก่อนที่ร้าน นาคุณปู
นาคุณปู
กองทัพต้องเดินในท้องนะคะตัวเนี้ยร้านเนี้ยใกล้ๆพระธาตุพนมพอดีเราลองท้องก่อนแล้วเราค่อยไปไหว้พระธาตุกันค่ะทุกคนไปกันเลย
โอเค นี่มาฮอดแล้วนะครับร้านนาคุณปูนี่เป็นบรรยากาศทางเขาหน้าร้านเพิ่นนะครับเพิ่นจัดซุ้มหน้าร้านแบบสวยงามเลยครับมีสะพานมินิมอลเป็นทางเดินพร้อมโอ้โหน่ารักขนาดอยู่ในร้านเพิ่นก็มีคาเฟ่ในตัวพร้อมเด้อตอนนี้กำลังให้หมู่แอมเลือกที่นั่งอยู่อยู่ร้านเพิ่นจัดซุ้มที่นั่งให้เลือกหลากหลายสไตล์มากครับมีแต่หม่องงามๆเป็นตาฮักขนาดเลือกบ่ถูกเลยว่าสินั่งหม่องไหนดีสุดท้ายหมู่แอมบอกว่าไปนั่งบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเบิ่งกินข้าวกลางไฮ่นาไปเลยครับพี่น้องมาฮอดแล้วก็บ่ต้องอีหยังมากมายครับพนักงานอยู่ร้านเพิ่นจัดเมนูมาให้โอ้โหมีแต่อันเป็นตาแซ่บ
แคปไว้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ถ้าสมมติว่าเรามาแบบเย็นๆอะไรเงี้ย อากาศตอนแบบ
ตอนเย็น
สี่ห้าโมงพี่น้องคะเบิงฟ้า นาแบบนาคุณปู่จริงๆ เหมือนมานาปูจังสินะ
เออ นั่งรอบ่นานครับเพิ่นก็มาเสิร์ฟเมนูเด็ดๆให้แล้ว
ปลากระพง ต้มยำค่ะเออห่อนพี่น้อง
นี่ เมนูปลากระพงนี่หมู่แอมเป็นคนเลือกเด้อเรามักว่ามันบ่มีก้างว่าซั่นเราว่านะ
อืม
อื้อหือ มื้อนี้มาฮอดประมาณเที่ยงครับเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปซะสั่งมาเต็มโต๊ะเลยกินได้เบิดครอบครัว
ขอชิมกุ้งก่อนเลยทุกคน
แบบนี้ อื้อหือ เมนูปลาแซลมอนนี่หมู่แอมเบิ่งมาตั้งแต่มื้อคืนเบิ่งแล้วหิวตื่นเช้ามาก็ชวนหมู่เทมากินเลยครับพี่น้อง
กุ้งเขาสดเลย
เออ
ครับ
อื้อหือ
อืม รสพี่น้อง มาพี่น้องหมูเทศแล้วกัดบ่ได้หลาย
แขวแล้วบ่ดี
แหวมจัดให้ นี่ซีฟู้ดก่อนเลย
อื้อหือ เป็นจั่งใด โอ้เสียงได้การเนาะ
สุดยอดปะ
ยอดยอด
อร่อยมากทุกคน อันนี้แบบของโปรดทั้งสองคนเลยค่ะพี่น้อง
ถูกต้องครับ อื้อหือ
อือหือ หวานมาก
ว่า
รส นี่คืออะไรคะ
โอ้
เป็นแกงส้มแปะซะ
อุ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านนาคุณปู่นะคะ ที่เอามาฝาก นี
โอ้โหแกงยั่งนะ
ฮะ
แกงส้ม
ใช่ แกงส้มแปะสะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ <laughs>
หลังจากที่เราเติมพลังเรียบร้อยแล้วที่หมายต่อไปก็คือวัดพระธาตุพนมครับมาฮอดประมาณบ่ายสองแดดแจ่มใสดีขนาดพี่น้อง
ไปค่ะทุกคน ไปไหว้พระธาตุกันค่ะ
วัดพระธาตุพนมนี่เป็นสถานที่ที่คนมาบูชาสักการะหลายอีหลีครับบางคนก็มาขอพรให้สุขสมหวังบางคนก็มาขอหวยไปแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนเด้อพี่น้อง พอมาฮอดแล้วเฮาก็มาบูชาดอกไม้ก่อนเด้อเพื่อที่จะนำดอกไม้ไปสักการะบูชาพระธาตุพนมครับ ก็คือที่บอกล่ะครับมื้อนี้แดดแจ่มใสพระธาตุพนมงามขนาดพี่น้องหมู่แอมแล้วก็ขอพรครับหมู่เทก็ขอพรคือกันไหว้พระธาตุเสร็จแล้วเฮาก็ขอแวะถ่ายรูปจักหน่อย ส่วนมากสิบ่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่เลยครับเพราะว่าไปไหนมาไหนนำกันสองคน ส่วนมากก็มีแต่เปลี่ยนกันถ่ายรอบนี้ก็จัดรูปคู่ไปซะเล็กๆน้อยๆนี่มี เอฟ ซี ตัวน้อยมาขอถ่ายรูปกับหมู่แอมนำเด้อบอกว่าติดตามพี่หมู่แอมมานานแล้วโอ้โหน่ารักขนาดครับหลังจากไหว้พระธาตุเสร็จแล้วหมู่แอมกับหมู่เทก็ขอไปเสี่ยงดวงจักหน่อยเด้อพี่น้องหมู่แอมแล้วบอกว่าเราได้โตเด็ดมาว่าซ่านบอกรอบนี้ละต้องเป็นของหมู่แอม
แม่ค้าก็เป็น เอฟ ซี แล้วบอกว่ามันหมานเด้อสามสิบล้านแล้วว่ะ
นี่ <laughs> ไปแวะ คาเฟ่ต่อ
ฮะ
คาเฟ่
ไป
ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วเราก็จะไปคาเฟ่ต่อคาเฟ่ร้านนี้เพื่อนหมู่แอมแนะนำมาเด้ออยู่แถวพระธาตุพนมนี่แหละครับร้านเพิ่นตกแต่งงามขนาดเด้พี่น้องเพิ่นมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยครับมีทั้งขนมเค้กมีทั้งอหย่างหลายอย่างเลยมีแต่ของโปรดหมู่เทจัดว่าเด็ด โอ้โหจากของโปรดหมู่เทหรือของโปรดหมู่แอมล่ะเด้อที่นี่กินอยู่ผู้เดียวเลยหมู่แอมบ่ย่านอ้วนบ่ นี่มุมหวานๆเฮาก็มีเด้อที่จริงบ่มีหยังดอกครับอยากแกล้งรุ่นพี่อยู่ข้างหลังซื่อๆเห็นเรามากินคนเดียวเอ้ขอแกล้งจักหน่อยเด้อครับถ่ายรูปไปเลยครับ บอกให้เราถ่ายรูปให้แน่ว่าซ่านโคตรโหดเลยหมู่เทจิตใจเฮ็ดด้วยอีหยังน้อบาดที่นี่ขำๆเด้อครับคนฮู้จักกันซื่อคือกันพร้อมจ่าเท่โอเคครับก็จบคลิปแล้วเด้อครับขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เด้อครับบ๊ายบาย